อ่ะไปดูข่าวที่สร้างขวัญและกำลังใจนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่วันข้างหน้าเราต้องเดินต่อนะฮะ
นะครับ ครับ
เรื่องราวของตระกูลแดงดาซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องให้เครดิตคุณพ่อของธีรศิลป์แดงดานะ
ครับ
คุณพ่อประสิทธิ์แดงดาเนี่ย มุ่งมั่นจริงๆในการที่จะสร้างลูกของตัวเองให้เป็นนักกีฬาอาชีพ
อืม
ผมเข้าไปดูบทความต่างๆเหมือนแบบช่วงเด็กๆเนี่ยเขาหาว่าครอบครัวนี้บ้า
อืม
ทำไมแบบอยู่กับลูกฟุตบอลไม่ไปทำอย่างอื่นเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็กลายว่าวันนี้ทุกอย่างมันตอบโจทย์ได้ดู story ของพวกชนาธิปสรงกระสินธ์อะไรพวกนี้นะเราจะเห็นเลยว่า ช่วงวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากที่ครอบครัวอุ้มชูดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ตามติดมาจนตอนโตเลย
ครับ ครอบครัวที่มีลูกเป็นนักกีฬาดังๆเนี่ยมักจะโดนค่อนขอดอยู่เสมอล่ะ
ครับ อืม
ว่าบ้าหรือเปล่า
อืม
มันจะไปถึงเหรอทุ่มกันขนาดนั้น เอามาตั้งแต่รุ่นแทมมี่เลยแทมมารีนธนสุการนักเทนนิสสาวเนี่ยคุณพ่อก็บ้าเหมือนกันในการที่จะต้องพาลูกไปแข่งอะไรบ้านนู่นนี่นั่นนะ
ครับ
ตามมาด้วยพลาดอนศรีชาพันธ์
อืม
ตอนนั้นก็มีธนากรมีนราธรแล้วก็มาพลาดอนคนสุดท้าย
อืม ครับ
คนสุดท้อง พ่อก็บ้าเหมือนกันตามพาไปนู่นไปนี่ยอมขายบ้านขายช่องเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยมาเรียนเทนนิสแล้วก็พาส่งเล่นต่างแดนเลย
อืมอืมอืม ครับ
นั่นก็ได้สุดท้ายก็เป็นนักกีฬาดังทั้งคู่ถูกไหม
ใช่
แล้วก็รวมไปถึงใครอีกอะ โปเมไง
อืม
โมเมไง
อืมอืม
สองคนนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
คุณพ่อขายบ้านเลยเพื่อที่จะพาไปเล่นไปฝึกนะแล้วก็จ้างโค้ชต่างประเทศมาแล้วก็พาไปเล่นจนสุดท้ายตอนนี้ก็รวยกันเหมือนกัน
อืม
เหมือนกับชนาธิปเหมือนกับธีรศิลป์
ใช่
ธีรศิลป์นี่ก็คือโอเคคู่พี่น้องคู่นี้เนี่ยคือบังเอิญเป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ก็คือถ้าโดยธรรมชาติของวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องของผู้หญิงเนี่ย
ส่วนใหญ่จะไม่เล่นบอลนะ
จะไปให้ไปเตะบอลเนี่ยมันคงยากแต่ไหมก็ทำให้เห็นว่า
ใช่
เตะบอลได้ก็สวยได้
ประมาณว่าโอเค
อะไรอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ
คือคู่นี้เนี่ยนะครับได้สร้างสถิติหลายอย่างนะที่เกิดขึ้นนะครับกับวงการฟุตบอลไทยสิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทั้งคู่นี่ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่สามารถพาตัวเองไปเล่นในลีกยุโรปได้
ครับ คนในครอบครัวเดียวกันนะ
นะฮะ ตระกูลเดียวกันไง
นามสกุลเดียวกันตระกูลเดียวกัน เป็นตระกูลแรกเลยที่ไปทั้งพี่ทั้งน้องแล้วก็คือโดยความใกล้ชิดในครอบครัวนะฮะที่ไป
นะ ครับ เราจะไม่พูดถึงเรื่องของแมนซิตี้กับกราสฮอปเปอร์ซูริกเพราะนั่นคือแค่ไปฝึก
อืม ใช่
แต่อัลเมเรียเนี่ยคือธีรศิลป์ไปเล่นเลยนะครับในปี
ครับ
2551-52 นะครับ
ครับ
ขณะที่ธนีกาญจน์ แดงดาเองก็เคยไปเล่นในลีกยุโรปกับออสเตอร์ซุนสวีเดน
อืม
นะฮะในปี 2550ขออภัยอัลเมเรียนี่ 2557 ซึ่งเป็นปีเดียวกัน
ครับ ครับ
ที่ทั้งคู่เนี่ยได้ไปเล่นยุโรปแต่อยู่คนละประเทศ
โปเช่มากเลยนะอืมอืม
นะฮะ ไปตะลุยยุโรปพร้อมกันคุณพ่อนี่ก็ถือโอกาสเลยนะจากสเปนแวะไป
ครับ
จากสเปนแวะไปสวีเดนเลย
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นมันมีเรื่องของสถิติการยิงประตู
ครับ
การยิงประตูในเวทียุโรปคือธีรศิลป์อาจจะยิงในฟุตบอลถ้วยโกปาเดเลแต่ว่าน้องสาวเองก็ยิงประตูในการเล่นลีกของสวีเดนเหมือนกันนะฮะ
ครับ
มันไม่ง่ายนะผมว่ามันไม่ง่าย
ก็ถือว่าโอเคนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับธีรศิลป์เองก็ถือว่ามีประสบการณ์ในต่างแดนแล้วกัน
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ค้าแข้งแต่ประสบการณ์ในต่างแดน
อืม
ธีรศิลป์เนี่ยเทียบกับซิโก้เลยเท่ากันเลยนะ
ใช่ แต่ดูมุมของธีรศิลป์เนี่ยจะเป็นซีกยุโรปค่อนข้างเยอะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไปเหมือนกับไปฝึกอ่ะ
ไปฝึก
ถ้าจะบอกว่าไปฝึกเนี่ยก็คือ 3สโมสร
อืม บน
นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม อืม
นะครับแล้วก็กราสฮอปเปอร์ซูริกรวมไปถึงแอตเลติโกมาดริด
ครับ
อีก3สโมสรนี่เล่นเลยนะครับก็คือแอลเมเรียนะครับแล้วก็ซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา
ครับ
ล่าสุดคือชิมิสุเอสเพา
อืม
นะก็ถือว่า ผลงานดีถ้าเทียบกันอย่างซิโก้เนี่ยโอเคเขาเล่นเนี่ยคือโอเคเขาอาจจะเล่นอยู่ใน อาเซียน3ครั้ง
ครับ
อาเซียนของทางซิโก้นี่ก็คือปาริสของมาเลเซีย
อาร์มฟอร์ส
อาร์มฟอร์สสิงคโปร์
อืมฮองอัญญาลาย
แล้วก็ฮองอัญญาลายของเวียดนาม
ใช่ ใช่
ส่วนอีก3เนี่ย อาจจะไปฝึก
ไปทดสอบตอนนั้นที่มีข่าวว่ากับมิสเตอร์โบแต่ว่าตอนนั้นสตีฟบูธเป็นโค้ชนะถ้าจำกันได้นะฮะ
ไปทดสอบ แล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์ของอังกฤษแล้วก็แมคเคิลฟิลด์ของอังกฤษนะฮะโอเคส่วนประตูแรกในเจลีกเนี่ยธีรศิลป์ก็ได้ไล่ล่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วของนักเตะไทย
ใช่ ใช่ ครับ ครับ
นั่นก็คือตอนที่เขาเล่นให้กับซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา
ครับ
นะยิงเอาชนะนะครับไปได้โดยการเอาชนะทีมคอนซาโดเรซัปโปโรของเมสซี่เจด้วย
อันนี้เป็นการยิงประตูในเจลีกยุคใหม่นะ คือเป็นอาชีพจริงๆละคือก่อนหน้านี้ยุคของพี่เฮงวิยาลากุลพี่สมชายทรัพย์เพิ่มพงศธรเทียบทองประเสริฐช้างวน
ครับ อันนั้นยังกึ่งอาชีพอยู่
อันนั้นยังกึ่งอาชีพอยู่นะฮะ
นะครับแล้วปรากฏว่าธีรศิลป์ยิงประตูแรกเจลีกเนี่ยในนัดแรกของเจลีกเนี่ย
ครับ
2ฤดูกาลติดต่อกันด้วย
ใช่
นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยม
บังเอิญนะ
ยิงให้กับทางชิมิสุเอสเพาด้วยนะครับในเกมแรกที่เขาประเดิมในปีที่2ที่เขาไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วทั้งคู่เองนี่ก็ต้องบอกว่า ได้เล่นในลีกเอเชียด้วยกัน
เป็นลีกชั้นนำนะครับ
ลีกชั้นนำด้วย
ใช่ลีกชั้นนำ
อย่างธีรศิลป์เนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะเล่น2สโมสร
เจลีก ครับ
ส่วนทางฝั่งของน้องสาวก็เล่นทีมจีนก็คือยูนานนะฮะก็ได้ไปเล่นเหมือนกัน
ยุนนาน คือ ลีกอาชีพฟุตบอลหญิงในเอเชียเนี่ยก็จะมีจีนญี่ปุ่นนี่แหละแข็งแกร่งหน่อยออสเตรเลียนอกนั้นก็ไม่มีละยากละนะฮะ
ครับ ใช่ นะ คู่นี้ก็เลยแบบทำสถิติขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ส่วนเรื่องของทีมชาตินะครับคุณพี่แดงดานะครับธีรศิลป์นะครับก็เกิน100 นัดไปแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยน้องไหม
ครับ
ตอนนี้ก็71 นัด71 นัดกับบอลหญิงก็เหลือ29 นัด29 นัดถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะแต่ว่า
สบาย
มันก็ต้องพึ่งไอ้พวกบอลพวกในรายการในอาเซียนเยอะหน่อย
ชิงแชมป์อาเซียน
ประมาณนี้
ชิงแชมป์อาเซียน
หรือไม่ก็ซีเกม
ไม่แต่อายุหมายยังน้อยไงคือยังมีโอกาสที่จะเติมถึง100ผมว่าไอช่องห่างของ
ก็มีโอกาสเพียงแต่ว่าอย่าเจ็บ
29 อ่ะอย่าเจ็บ
หรือว่าอย่าเบื่อไปแล้วก่อน
ใช่
บางทีอาจจะเบื่อก่อนที่จะถึง100 นัด
มุ้ยก็อย่าให้น้องเลี้ยงหลานมากเกินไป
ครับไอ้นี่คือคู่พี่น้องแดงดานะครับที่เราเอาสถิติต่างๆที่พวกเขาทำ
อ่ะอีกมุมหนึ่งนะครับแม้ว่าธีรศิลป์แดงดาเนี่ยจะโด่งดังประสบความสำเร็จด้านการเงินเรื่องของการเล่นฟุตบอลต่างประเทศแต่ธนีกาญจน์
นะมา ครับ
แดงดาเองก็ ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก2 ครั้งนะ
อันนี้เหนือกว่า
อันนี้คือ
อันนี้บอลโลกรอบสุดท้ายนะ
ใช่รอบสุดท้าย
แต่ว่าถ้าพูดถึงบอลโลกธรรมดาเนี่ยธีรศิลป์ก็เล่นเกือบทุกครั้ง
ใช่
แต่เป็นบอลโลกรอบคัดเลือก
ใช่
แต่นี่น้องสาวไปสัก2 ครั้งเลยโอ้โหอันนี้คือแซงหน้านะต้องบอกว่าแซงไปเยอะด้วย
ครับ คือครั้งหน้ามันก็มีโอกาสอีกด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของการเพิ่มทีมในฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะทำให้โควต้าเนี่ยขยายมากขึ้นในเอเชียนะครับ
ครับ นะครับนี่คือ2พี่น้องแดงดาที่เรามาฝากกัน
ครับ